สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บริษัทซันสตาร์แมเนจเมนต์จำกัด หรือร้านซันเทรดผู้ผลิตจำหน่ายและติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องมือช่าง ปั๊มน้ำที่ใหญ่ที่สุดในย่านอำเภอพระสมุทรเจดีย์กันนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านซันเทรดนะคะ จะมาแนะนำสินค้าภายในร้านค่ะ มีอะไรบ้างเข้ามาดูในร้านได้เลยค่ะ ตามเข้ามาเลยค่ะ ว้าว ภายในร้านนะคะ ก็จะมีสินค้าต่างๆ มากมายเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่โซนหลอดไฟกันก่อนนะคะ โซนหลอดไฟก็จะประกอบด้วยพวกหลอดเกลียวขั้ว E27 นะคะ แล้วยังมีพวกโซนโคมซาลาเปานี่นะคะ ตกแต่งภายในห้องสวยงาม หลอดยาวนี่นะคะ หลอดยาวจะเป็นโซนนี้ อย่างเช่นหลอดไฟตัวนี้นะคะ LED T88 วัตต์ค่ะ ที่อื่นนะคะขาย 150 ถึง 185 บาท แต่ร้านเราขายเพียง 105 บาทเท่านั้นเองค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของโคมติดผนัง มีทั้งสปอตไลท์ส่องไฟโชว์ตามป้ายอย่างเงี้ยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในโซนของตู้คอน sumer ค่ะ สำหรับโรงงานครัวเรือนนะคะ ราคาเริ่มต้นของเรานะคะอยู่ที่ 380 บาทเท่านั้นเองค่ะ โซนถัดมานะคะจะเป็นในโซนของตู้กันน้ำค่ะ เป็นพลาสติกนะคะ จะมีหลากหลายขนาดมากเลยค่ะเนี่ยค่ะตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่เลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในโซนของเครื่องมือช่างค่ะ ตามมาด้านนี้เลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นในโซนของสว่านไฟฟ้า ค่ะ ถัดมานี่นะคะ จะเป็นในโซนของเครื่องเจียร์ไฟฟ้านะคะ มีหลากหลายยี่ห้อรับประกันแน่นอนทุกชิ้นค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นสินค้ามาใหม่ของทางร้านค่ะเลื่อยวงเดือนขนาด 7 นิ้วนะคะ ความพิเศษของมันคือเป็นแบตเตอรี่ค่ะ ไม่ต้องพึ่งสายไฟให้ยุ่งยากเลย แม้สถานที่ไม่มีปลั๊กไฟนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของปั๊มน้ำนะคะ ปั๊มน้ำจะมีหลากหลายขนาดมากเลย ให้ลูกค้าได้เลือกกันเลยค่ะ ในส่วนของถังเก็บน้ำที่ร้านก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของโซลาร์เซลล์อันนี้จะเป็นไฮไลท์ของทางร้านเลยนะคะด้านนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะจะมีทั้งเป็นไฟถนนนี่นะคะ ไฟถนนตัวสปอตไลท์ค่ะรวมไปถึงไฟตั้งในสนามค่ะนี่นะคะด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟหัวเสานะคะก็จะเป็นโซลาร์เซลล์เช่นกันค่ะสินค้าโซลาร์เซลล์นะคะที่ร้านจะรับประกันให้2ปีค่ะ
โอ้เยอะมากจริงๆและราคาไม่แพงเลยนอกจากนั้นนะครับบริษัทซันสตาร์แมเนจเมนต์จำกัดยังรับงานออกแบบและติดตั้งระบบไฟฟ้าและติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์อีกด้วยเรียกว่าครบวงจรกันเลยทีเดียว
ขอเชิญทุกท่านมาชมสินค้าที่ร้านซันเทรดนอกจากที่กล่าวมาข้างต้นยังมีสินค้าอีกมากมายถือเป็นร้านที่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าและเครื่องมือช่างที่เยอะที่สุดและราคาไม่แพงในพระสมุทรเจดีย์และที่พิเศษสุด1ปีมีครั้งเดียวกับมหกรรมลดล้างสต็อกสูงสุดถึง 70% ที่ร้านซันเทรดตั้งแต่วันที่1ถึง20 ธันวานี้แล้วเจอกันนะคะ
และนี่คือบริษัทซันสตาร์แมเนจเมนต์จำกัดหรือร้านซันเทรดผู้ผลิตจำหน่ายและติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องมือช่างและปั๊มน้ำที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอพระสมุทรเจดีย์